สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านพบกันเช้าวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 กับการรายงานโปรแกรมฟุตบอลสำหรับวันนี้ไปดูกันเลยครับว่า มีโปรแกรมการแข่งขันอะไรน่าสนใจบ้างติดตามกันด้วยครับ เริ่มกันที่ลาลีกาสเปน 24 นาฬิกาจิโรนาพบกับราโยบาเยกาโน 2 นาฬิกาบาร์เซโลนาพบกับเกตาเฟ่ ต่อกันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกนัดแรก 23 นาฬิกา45 นาทีอาซาดเอามาพบกับ เอลบอ 23 นาฬิกา45 นาทีโบโดกลิมพบกับปอโต 2 นาฬิกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับทเวนเต้ 2 นาฬิกาดินาโมเคียฟพบกับลาซิโอ 2 นาฬิกามิทินแลนด์พบกับฮอฟเฟนไฮม์ 2 นาฬิกากาลาตาซารายพบกับ POK 2 นาฬิกาอันเดอร์เลตพบกับเฟเรนวารอด 2 นาฬิกาลูโดโกเรตพบกับสลาเวียปราก 2 นาฬิกานีดพบกับเรอัลโซเซดา ปิดท้ายกันที่คาราบาวคัพรอบ 3 1 นาฬิกา45 นาทีอาร์เซนอลพบกับโบลตัน 2 นาฬิกาลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮม นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรอาเซียนชอยปี้กับรอบแบ่งกลุ่ม 19 นาฬิกาบีจีปทุมยูไนเต็ดพบกับสวายเรงเอฟรี อย่าลืมติดตามรับชมการแข่งขันนะครับ และขอให้สนุกกับทุกเกมครับ